วันนี้มี โยมมา ปรึกษาเรื่องความรักอยู่สองรายแปลกมาก วันนี้เป็นวันแห่งความรักจริงๆนะเนี่ย มีรายหนึ่งที่น่าเป็นเคสที่น่าสนใจนะ มาปรึกษาเรื่องความรัก นะ รัก เพื่อนร่วมงานอยู่คนหนึ่ง ซึ่งนักปฏิบัติเนี่ยนะมันไม่มีทางที่จะจมลงไปได้ ถ้าเราไม่เคยปฏิบัติเนี่ยเราจะจมแล้วก็คิดว่า ความรักนี่คือความสุข นะ หวานแหววแต๋วจ๋าไปตามเรื่อง นะเวลาคิด นะเวลาปรุงไปกับมันจะมีความรู้สึกว่ามันมีความสุขนะ ไอ้สุขชนิดเนี่ยเป็น สุข ที่มันเกิดร่วมกับจิตที่เป็นโลภะหรือตัณหา นะ ก็จะจมไปกับมันโดยที่ ไม่มีสติรู้เนื้อรู้ตัวอะไร นะ แต่ว่าไอ้คนปฏิบัติมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไปเห็นว่าเป็นความทุกข์ กลัว นะกลัววัฏฏะสงสารกลัวการผูกพัน นะ ก็นั่งร้องห่มร้องไห้ พูดให้ฟัง ก็เลยบอกว่า คือถามสภาวะเช็คสภาวะทั้งหมดแล้วก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นอารมณ์เป็นสภาวะปกติมากเลยเพราะก่อนหน้านั้นปวดท้องท้องเสียอยู่48ชั่วโมงนะเข้าห้องน้ำไม่รู้กี่รอบกี่รอบ เหมือนไส้ถูกบิดนะ จะบอกว่าอาหารเป็นพิษก็ไม่ใช่ไปกินด้วยกันเป็น10คนทำไมมันเป็นพิษอยู่คนเดียว คนอื่นก็ไม่เห็นมีใครเป็นอะไรอะไรเงี้ย นะ ก็เลยบอกให้ฟังว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย เวลาเราทุกขเกิดทุกขเวทนาทางกายเนี่ยเราไม่ค่อยจะทุกข์ร้อนเท่าไหร่ มันเห็นความทุกข์อยู่ต่างหากจิตที่เข้าไปรู้อยู่ต่างหากมันแยกออกจากกันอยู่ มันไม่ค่อยจะทุกข์จะร้อนอะไรด้วยเท่าไหร่ขนาด ท้องเสียรุนแรงขนาดนั้นก็ยังขับรถกลับมาจากกรุงเทพมาคนเดียวได้จนถึงพิษณุโลกได้ นะ แต่ว่าเวลามันทุกข์ทางใจโดยเฉพาะในเรื่องของความรักอย่างเงี้ย มันจะ มีความรู้สึกว่าเราทุกข์มันแยกไม่ออกระหว่างตัวผู้รู้กับจิตเนี่ย นะเพราะมันอันเดียวกัน จิตมันก็ตัวผู้รู้นั่นแหละนะ เดี๋ยวนี้มันแยกไม่ได้มันแยกไม่ออกก็จะมีความรู้สึกว่า นะจิตคือเราเราคือจิตนะผู้รู้คือเราเราคือผู้รู้ พอเป็นอย่างนี้มันก็เลยทุกข์สาหัสสากรรจ์ทุกข์กว่าท้องเสียนั่นซะด้วยซ้ำไป แท้ที่จริงแล้วเป็นเรื่องเดียวกัน นะเรื่องเดียวกันตรงไหน เรื่องเดียวกันตรงที่ว่าเราไม่ปรุงแต่งไปกับมัน พอท้องเสียแล้วไม่ปรุงแต่งไปกับมัน นะไม่หายากิน ไม่ไปหาหมอแล้วมันก็หายไปเองได้ นะ แต่พอเกิดความรักขึ้นมาอย่างนี้มันดันเข้าไปปรุงแต่ง นะมันไปวิตกกังวลกับคน นะแทนที่มันจะย้อนกลับมาดูสภาวะทางจิตซึ่งมันจะนะทุกข์มันจะผูกพันอยู่ภายในอะไรเงี้ย มีความรู้สึกคิดถึงอะไรอาวรณ์ให้ความสำคัญกับคนคนนั้นเนี่ยไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ยนะก็คือความรู้สึกของตัณหา นะความรู้สึกของ ราคะนะ ทีนี้ราคะมันมีหลายระดับสินะอันนี้มันเรื่องของกามราคะ ราคะคือจิตเข้าไปผูกมันไม่ได้คิดถึงเซ็กหรอกแต่ว่าจิตมันเข้าไปผูก นะไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงจิตนี่มันไม่มีตัวผู้ตัวเมียซะด้วยนี่ นะเวลาใกล้ชิดกับใครเนี่ยจิตจะเข้าไปผูกพันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะธรรมชาติของตัณหาที่เขาจะทำงานอยู่ นะอุปทานที่เขาทำงานร่วมอยู่อะไรเงี้ย นะทีนี้พอไม่เข้าใจก็ไปดันไปนึกถึงคนหรือดันไปนึกถึงเรื่องราว บอกคุณย้อนกลับไปดูจิตของคุณพอละ นะเวลามันคิดถึงจิตเป็นยังไง เวลามันกลัวเวลามันเศร้าโศกนี่จิตเป็นยังไงย้อนกลับไปดูที่จิตตัวเอง นะแต่นี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูที่จิตของเราได้นะจะเห็นแค่อาการล้วนๆสภาวะล้วนๆไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอาการนี้มันถึงจะดับไปเร็ว นะไม่งั้นมันก็นึกถึงคนหาเรื่อง ปรุงแต่งต่ออยู่เรื่อยนะนึกถึงคนคนหนึ่งเคยทำอะไรร่วมกันมาเคยพูดยังไงกันมาคาดหวังอะไรกับเขา นะอะไรเงี้ยหรือกลัวว่าถ้าเกิดรักกันขึ้นมาจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ มันกลายว่าไปอยู่กับอนาคตไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะ นะกลายเป็นอย่างนั้นไป เนี่ยพอไปคิดถึงเรื่องราวก็จะกลายเป็นอย่างนั้น ตีแล้วดูเข้าไปเถอะเพราะยังไงก็ต้องสอบให้ผ่านตัวเนี้ย พอถึงจุดหนึ่งแล้วไอ้พวกนี้จะพุ่งเข้ามาแล้วราคะโทสะ ชนิดแรงๆเนี่ยจะโผล่เข้ามาให้เรียนรู้ นะรู้มันเข้าไปดูมันเข้าไปอย่าไปวิ่งหนีมัน นะคุณจะวิ่งหนีก็ได้นะไม่เข้าไปใกล้คนคนนี้อีกแล้ว นะ แต่ว่า พอไปเจอคนใหม่มันก็ไปเกาะคนใหม่อีกอยู่อย่างนั้นแหละนะถ้าเราวิ่งหนีนะ แต่ถ้าเกิดเรียนรู้ให้มัน เข้าใจเดี๋ยวนี้นะต่อให้เจอกี่คนมันก็ไม่วุ่นวายได้ละ นะมันจะเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็จะไม่วิ่งหนีมันจะเห็นเหลี่ยมมุมของราคะ นะเหลี่ยมมุมของโลภะหรือตัณหาตัวเดียวกันนะที่พูดเนี่ยโลภะราคะตัณหาอุปาทานเนี่ย อันเดียวกันทั้งหมด ที่มันกำลังทำงานอยู่แค่นั้นเอง นะบางทีก็มีมานะทิฏฐิเข้าร่วมด้วยซึ่งก็เป็นตัวกลุ่มของตัณหานี่เหมือนกัน นะ แล้วก็ไอ้นี่เป็นกิเลสที่น่ารักสุดเลยเวลาเกิดแล้วมันจะมีความรู้สึก นะ เป็นสุขกับมัน นะมันไม่ได้น่ารังเกียจ นะแต่ว่าสำหรับนักปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่ามันเห็นได้ง่าย นะโลภะก็ดีโทสะก็ดีเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันเห็นได้ง่าย นะมันเรียนรู้ได้ง่ายมันเข้าใจได้ง่าย นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโลภะโทสะในเหลี่ยมมุมอื่นๆ อย่างเช่นความกลัวความน้อยใจความ พยาบาทอะไรบางทีเรามองไม่เห็น นะ ความอะไรอาวรณ์อย่างเงี้ยนะบางทีเรามองไม่เห็นนะคิดว่ามัน เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ที่จริงแล้วคือเหลี่ยมมุม นะเป็นเหลี่ยมมุมของมันนะของกิเลสพวกนั้น นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปวิ่งหนีมัน ยังไงก็ต้องเจอ ถึงวันหนึ่งต้องเจอมันเถอะแล้วสอบผ่านให้ได้นะถ้าสอบตกก็ ตั้งต้นสอบใหม่ชาติหน้า <laughs> แค่นั้นเอง นะ ถ้าสอบตกก็ตั้งต้นสอบใหม่แต่อาจจะไม่ชาติหน้าหรอกแต่ว่ามันต้องเจ็บตัวอีกหลายรอบแค่นั้นแหละ นะ เพราะฉะนั้นดูมันเข้าไป นะ ไม่งั้นเราก็จะคร่ำครวญหวนให้วุ่นวายเศร้าโศกอยู่ไอ้ เรื่องความรักพวกนี้ นะไม่เป็นสาระอะไรหรอก นะเพราะในคำพูดที่ว่ารักกันนิรันดร นะ โลกหมุนไปด้วยความรักอะไรกันแล้วแต่ที่มันหวานแบบนี้มันเรื่องไม่เป็นสาระเรื่องปลอบใจตัวเองแค่นั้น นะถามนะถ้าไอ้ที่รักกันจะตายยังทั้งไปอยู่กินด้วยกัน ไปร่วมชีวิตด้วยกันมันรักกันทุกวันได้ไหมนะ มันไม่มีทางหรอกมันก็รักกันเป็นบางครั้งนะ รักกันเป็นบางวัน บางวันก็ด่ากัน นะบางวันก็โกรธกันไม่พูดไม่จาน้อยออกน้อยใจอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนังเนี่ยนะ จะอยู่ก็ไม่ได้จะตายก็ไม่ลงคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอะไรไปตามเรื่องมัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเดี๋ยวนี้มันก็จะ ไม่ได้แปลว่าเอ๊ะอย่างนี้ก็ต้องไปหย่าสามีสินะไปหย่ากับภรรยาไม่ใช่นะก็จะสามารถอยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่ว่า พออยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันไม่เข้าไปวิตกกังวล ห่วงหาวุ่นวายอะไรมากนักนะรักให้เป็น นะ รักเป็นแล้วมันก็จะวางเป็นเดี๋ยวนี้ นะถ้าวางเป็นมันก็ไม่ทุกข์นะ ไม่ทุกข์ไม่มานั่งหึงหวงกันไม่เข้าเรื่อง นะ ดูให้ดีเถอะ อย่างเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยพูดเรื่องของโพชฌงค์มาหลายรอบแล้วเนี่ย นะ ไอ้ตัว ขณะที่เราเรียนรู้ดูมันอยู่นี่แหละอย่างเช่นดูความรักเนี่ยดูความกลัวดูอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดที่ใจเนี่ยสติมันทำงาน นะธรรมวิจัยมันเข้าไปค้นคว้าเองหาเหตุหาผลของมันเองโดยธรรมชาติ นะ ทีนี้พอ ธรรมวิจัยเกิดความเพียรเกิดขึ้นนะอย่างที่บอกแล้วว่าพอมันเห็นประโยชน์ปุ๊บก็มีความเพียรขึ้นมานะทีนี้ตัวที่เป็นตัว สมาธิกลุ่มของสมาธิจริงๆก็คือตัวปีติปัสสัทธิ สมาธิอุเบกขาก็ตามมา นะตามมาเป็นกระบวนเลยมันคูดแค่อยู่แค่สองตัวนะก็คือตัวปัญญาตัวสมาธิเห็นไหม นะกลุ่มของสติก็ดีกลุ่มของ ธรรมวิจัยก็ดีเนี่ย นะ อันนี้เป็นวิริยะก็ดีเนี่ยเป็นเรื่องของ นะ เป็นเรื่องของปัญญาตัวหนึ่งเป็นเรื่องของ จะบอกเป็นเรื่องของศีลก็ไม่มีนะกล่าวถึงเรื่องของปัญญาไปทั้งนั้นเลยนะ เรื่องของปัญญาตัวหนึ่งตั้งแต่วิริยะเป็นต้นไปจนถึงอุเบกขาเนี่ยเป็นเรื่องของสมาธิ นะล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวสมาธิกับตัวปัญญาที่เข้าไปทำงานกำกับจิตอยู่ นะพอกำกับจิต อยู่แล้วเนี่ยการที่จิตเข้าไปหลงในอารมณ์ต่างๆก็เกิดไม่ได้ นะก็เป็นอาหารของวิชา นะสำนวนพระไตรปิฎกนะเป็นอาหารของวิชาหรือเป็นตัวปัญญา นะมันก็เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ นะ เพราะฉะนั้น เข้าไปดูอาการหรือเข้าไปดูสภาวะมันบ่อยๆอย่าไปจมอยู่กับเรื่องราวไม่มีประโยชน์อะไร นะ อาการของจิตเป็นยังไง นะพฤติกรรมของจิตเป็นยังไงอะไรไปดูเข้าไป บอกแล้วว่าอาการหนึ่งของความรักกับอาการปวดท้องถ่ายท้องเสียมันเรื่องเดียวกัน ไม่มีอะไรต่างหรอก นะ ไม่มีอะไรแตกต่างเลย คือเรื่องของความทุกข์ นะแล้วอะไรคือต้นเหตุแห่งความทุกข์นั้นอย่างเช่นความกลัว ความกลัว ที่จะเข้าไปผูกพันนั่นแหละเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ความรังเกียจ อาการนี้ที่เกิดขึ้นที่จิตเนี่ยต้นเหตุแห่งทุกข์ นะรังเกียจมันไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ไม่อยากจะมีจิตที่มันมีความทุกข์แบบนี้นะ ความอยากก็ดีความไม่อยากก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมด นะพอเข้าไปรู้เหตุรู้ผลของมันแล้วเนี่ยมันก็วางของมันเอง นะ วางของมันเองแค่นั้นเอง